ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลที่น่าเชื่อถือของคุณเกี่ยวกับยานยนต์ล้ำสมัย เครื่องบินรบ และเทคโนโลยีป้องกันประเทศรุ่นต่อไป หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในความเร็ว พลังและนวัตกรรมล้ำยุคในสนามรบทางอากาศ คุณมาถูกช่องแล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า ที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งในยุคนี้ นั่นก็คือ Chengdu J-20 Mighty Dragon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จากประเทศจีน Chengdu J-20 เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบ สอง เครื่องยนต์ที่พัฒนาโดยบริษัท เอ วี ไอ ซี เพื่อใช้ในกองทัพอากาศแห่งปลดปล่อยประชาชนจีน พี แอล เอ เอ เอฟ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ J-20 ได้กลายเป็นเครื่องบินที่พร้อมรบเต็มรูปแบบอย่างแท้จริง ซึ่งสามารถเทียบชั้นกับเครื่องบินชั้นนำจากฝั่งตะวันตกอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ได้อย่างสูสีสิ่งที่ทำให้ J-20 โดดเด่นคือการผสานกันระหว่างความสามารถในการล่องหน พิสัยโจมตีไกลและการพัฒนาภายในประเทศอย่างต่อเนื่อง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของ J-20 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ซี และกำลังอยู่ในช่วงทดสอบการใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า รุ่นใหม่ ซึ่ง ดับเบิลยู เอส สิบห้า นี้จะช่วยให้ J-20 มีความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เสริม Super Cruise ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า และยังเพิ่มพลังขับเคลื่อนและความคล่องตัวให้ใกล้เคียงกับฝั่งตะวันตกมากขึ้น ในด้านเรดาร์และระบบตรวจจับ J-20 รุ่นใหม่มีการพัฒนาออย่างก้าวกระโดด ด้วยการใช้วัสดุเซมิคอนดักเตอร์ซิลิคอนคาร์ไบด์รุ่นใหม่ ทำให้เรดาร์ AESA ของ J-20 มีระยะตรวจจับที่ไกลขึ้น และติดตามเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยให้สามารถยิงขีปนาวุธได้ก่อนที่จะมองเห็นศัตรูด้วยสายตา อีกทั้งยังมีระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ที่ช่วยให้สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนของฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้น ในด้านอาวุธ J-20 ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล พี แอล สิบห้า และขีปนาวุธระยะใกล้ พี แอล สิบ ภายในห้องอาวุธลำตัวนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมที่ปีกในโหมด Beast Mode ได้เมื่อล่องหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ รวมถึงขีปนาวุธ พี แอล ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ ซึ่งอาจให้ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในอนาคต ภายในห้องนักบิน J-20 มีการออกแบบเป็น Glass Cockpit แบบล้ำสมัยพร้อมจอแสดงผลคู่แบบมัลติฟังก์ชัน การควบคุมแบบ HOTAS และระบบรวมข้อมูลการรบแม้จะยังไม่เทียบเท่าระบบ Sensor Fusion ของ เอฟ สามสิบห้า แต่จีนก็มีพัฒนาการอย่างรวดเร็วในด้านประสบการณ์นักบิน โดยในปีนี้ยังมีการทดสอบรุ่น สอง ที่นั่ง J-20S ซึ่งอาจถูกใช้ในบทบาทควบคุมโดรนหรือทำภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต ในด้านการผลิตจีนสามารถผลิต J-20 ได้มากกว่า หนึ่งร้อย ลำต่อปีและมีการจัดตั้งฝูงบินประจำการหลายกองบิน ทำให้ J-20 กลายเป็นกำลังหลักของยุทธศาสตร์ทางอากาศจีน และอาจถูกใช้ร่วมกับโดรนจู่โจมอัตโนมัติแบบลอยวิงแมนเช่น เอฟ เอช เก้าสิบเจ็ด เอ ซึ่งจะเปิดประตูสู่การรบแบบผสมระหว่างคนกับ เอ ไอ แม้จะมีจุดแข็งหลายด้าน แต่ผู้เชี่ยวชาญจากตะวันตกยังคงถกเถียงว่า J-20 จะสามารถเทียบเท่า เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า ได้ในเรื่องความคล่องตัวเซ็นเซอร์และความล่องหนหรือไม่อย่างไรก็ตามปริมาณการผลิตที่มากเทคโนโลยีเรดาร์ล้ำสมัยและขีปนาวุธระยะไกลทำให้ J-20 เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ขอบคุณที่รับชมรีวิวเครื่องบินขับไล่ Chengdu J-20 Mighty Dragon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินรบ เทคโนโลยีทหารและยานพาหนะสุดล้ำสมัยเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง MAS Auto Garage เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะครับ